สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Silver and Blood นะในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร ควิน นะครับ เป็นตัวละครแท้งตัวใหม่ล่าสุดของเกมนี้นะครับ ก็สังกัดโลหิตพิสุทธิ์นะครับ แน่นอนแล้วก็ที่บอกไปว่าเป็นแท้งนะครับหน่วยป้องกัน ตัวละครนี้จะ อยู่สังกัดที่วิถีพระจันทร์ข้างแรมนะฮะโจมตีเป็นเวทนะ ตัวละครนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นแท้งที่ถึกที่สุดตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันมี buff หลาย ๆ อย่างที่ ค่อนข้างจะ เอื้อให้ไปทางนั้น เอื้อให้นางถึกมากรวมถึง buff support ให้ทีมได้ด้วยนะครับ heal ได้ แล้วก็กันตายได้อะไรหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวมาดูกันว่า skill ทำอะไรได้บ้างนะ มาดูกันที่ skill โจมตีปกติก่อนนะครับโจมตีปกติจะทำ damage เป็นเวทนะครับ ถ้าเป็นเลเวล10 จะทำ damage อยู่ที่ 187% นะครับ แต่ก็มันไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับตัวละครสายแทงกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มี skill ไหนที่ รองรับการทำ damage เลยจะมีแต่ skill sup ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะงั้น อันนี้ก็ ไม่ได้สาระสำคัญอะไรข้ามไปได้ ต่อมานะครับ skill พิเศษ หลังจากเริ่มต่อสู้จะมอบ buff ที่ชื่อว่าร่มกำบังให้กับฝ่ายเดียวกันทั้งหมดครับก็คือให้พันธมิตรทั้งหมดเลย โดยที่ร่มกำบังเนี่ยจะมีผลทำให้กันตายนะครับ ถ้าโดน damage ถึงตายจะกัน damage นั้นและ damage ทั้งหมดในอีก 0.5 วินาทีนะฮะ จากนั้นลบล้างร่มกำบังนั้นออกนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็น buff กันตายตายได้1รอบ โดนแล้วร่มจะหายไปและอมตะ 0.5 วินะครับ หลังจากร่มหายไปแล้ว เมื่อใช้ร่มแล้วก็อมตะ 0.5 วิซึ่งอันนี้ก็มีผลค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในด่านเรื่องหลายๆด่านที่เจอเนี่ย เรามักจะเล่นกับด่านที่ ค่าแนะนำของพลังพลังที่แนะนำเนี่ยมันจะสูงกว่าทีมเรา โดยส่วนใหญ่เสมอนะครับ เพราะงั้นบอลมันจะตีแรงมาก อันนี้ก็คือช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เมื่อร่มกำบังถูกใช้นะครับ จะฟื้นฟู HP ให้กับพวกเดียวกัน ที่เลเวล10 เนี่ย ตัวเลขนี้จะเพิ่มเป็น 30% นะครับ ของ Max HP ของ Quinn นะฮะก็คือ ฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะ ต่อมานะครับ skill พรสวรรค์ เมื่อฝ่ายเดียวกันเสีย HP เทียบเท่ากับ HP 100% ของ Max HP ของ Quinn เนี่ย จะได้รับตัว Quinn จะได้รับ buff ที่ชื่อว่ารอยแผลแห่งคลารี่นะครับ1 stack จะเก็บได้สูงสุด 4 stack นะครับ เมื่อควิน HP ต่ำกว่า 50% รอยแผลแห่งคลารี่เนี่ยจะถูกใช้ 1 stack เพื่อฟื้นฟู HP ให้กับควินนะครับ ฟื้นฟู 25% ของ Max HP ต่อ 1 stack นะ ต่อมามาดูที่ skill ท่าไม้ตายนะครับ หรือว่า Ultimate นั่นเองนะ Ultimate จะใช้ค่า cost 3นะครับ ทำการร่ายนะครับ skill นี้เป็น Channeling นะ ก็คือ ต้องร่าย skill ซึ่ง skill ที่ Channeling เนี่ยแน่นอนโดน ขัดได้นะครับ คือถ้าโดนสถานะผิดปกติแบบ stun อะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ก็คือ skill จะหยุดทันทีแน่นอนนะครับ Channeling เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับเพื่อสร้างสวนขึ้นมา โดยที่ในระหว่างที่ Channeling เนี่ยใช้ skill อยู่นี้ พันธมิตรทั้งหมดจะได้รับ buff ลด damage ทั้งหมดที่ได้รับลงเล็กน้อยนะครับ ก็คือลดลง 15%ส่วนตัวควินเองจะได้รับลด damage เป็นระดับปานกลางคือซึ่งลดลง 30%นะครับ แล้วก็ ที่เลเวล10 จะร่วมรับ damage ก็คือแชร์ damage กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ แชร์มาใส่ตัวควินเนี่ย 50%ถ้าเป็นที่เลเวล10 นะ จะแชร์มา 50%นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่ง ตัว ถ้า ตัวละครในทีมเราโดนโจมตี101จะเข้าควิน50 แล้วเข้าตัวละครที่โดน50นะครับ อันนี้ก็คือแชร์ damage อันนี้ก็ช่วย รับ damage จากทีม ช่วยให้ทีมอยู่รอดได้อีกนะ หลังจากนั้น ในระหว่างที่ใช้เนี่ย พอกดใช้ skill ไปแล้วจะได้รับรอยแผลแห่งคลารี่นะครับ ก็คือ buff ที่พูดถึงในพรสวรรค์เนี่ย มา 4 stack ก็คือพูดง่ายๆเป็นการ re-stack ให้กับตัว buff รอยแผลนั่นแหละ ขณะที่ควิน ใช้ skill อยู่นี้ด้วยนะครับ ก็จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองทุกๆ 1 วินาที ที่เลเวล10 จะฟื้นฟู เทียบเท่ากับ 8%ของ Max HP นะครับทุก 1 วิ จนกว่า Ultimate จะสิ้นสุดลงนะ ก็คือพูดง่ายๆก็ฮิวตัวเองนั่นแหละ ในระหว่างที่ร่ายก็จะฮิวตัวเองเด้งเลือดไปเรื่อยๆ ทุกๆ 1 วินาทีนะครับ ร่วมกับแชร์ damage รับ damage จากเพื่อนร่วมทีม ลด damage ที่ได้รับลงด้วยนะ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย buff ทุกอย่างคือการเอาตัวรอดทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นตัวที่ถึก มาก แล้วก็ถ้าเอาไปเล่นบางคนเอาไปเล่นกับแท้งตัวอื่น ซึ่งแท้งเดิมมันก็มีความถึกระดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็ยิ่งถึกเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่า มีส่วนนี้มีตัวควินมาช่วยแชร์ damage ด้วย ก็จะทำให้แบ่งเบาภาระ damage ที่ได้รับไปมากขึ้นนะครับ ทีนี้ผมไม่ค่อยกล้าพูดแล้วว่า เอ้ย ตัวนี้แม่ง meta เพราะว่าโดนไปดอกหนึ่งแล้วตอน รีวิวลาเมียนะครับ ซึ่งตอนรีวิวอ่ะ มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ว่ามันทำให้เล่นง่ายขึ้น ตัวนี้เก่ง อะไรเงี้ย แล้วลาเมียก็โดน power creep อย่างรวดเร็วนะครับ ด้วยไอโอนาร่างบรรพบุรุษ ซึ่งอยู่แป๊บเดียวจริง อยู่ไม่กี่อาทิตย์เลยมั้ง โดน power creep แล้ว อะไรงงมาก ซึ่งผมก็ไม่กล้าเหมือนกันว่าตัวละครนี้มันจะ น่าเปิดขนาดนั้นไหม แต่ส่วนตัวผมบอกเลยว่าข้ามได้นะ ตัวละครเนี้ย ผมว่าข้ามได้สุดท้ายตัวละครนี้ไม่ใช่ตัวละครบรรพบุรุษนะครับ เพราะงั้น อนาคตจะลงตู้ธรรมดาถ้าตามหลักของเกมก่อนหน้านี้นะ อย่างลาเมียก็ลงตู้ธรรมดานะครับดาคาโลก็ลงตู้ธรรมดา โรเลไลก็ลงตู้ธรรมดาใช่ไหมใช่ป่าวะโรเลไล น่าจะลง จำได้ว่าลงนะครับ นั่นแปลว่าตัวละครนี้ถ้าตามหลักเนี้ยก็น่าจะลงตู้ธรรมดา ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สามารถที่จะข้ามไปก่อนได้นะครับ ไม่ได้ต้องรีบมาเปิด แต่ถ้าใครที่เล่น ด่านเนื้อเรื่องแล้วติดเนี่ย จากการที่ศัตรูตีแรงมากๆเนี่ยควินช่วยได้ อันนี้ผมยืนยันเพราะผมลองมาแล้วนะครับ ตอนแรกผมติดด่าน 15-3 เพราะมอนมันโหดมาก มันตีแป๊บ มันมาถึงมันโถมแป๊บเดียวแทงผมละลายหายไปภายในแบบประมาณ2วิ3วิแทงตัวเดิมผมใช้ ชื่ออะไรนะ จำชื่อตัวละครไม่ได้อีกแล้ว เบลล่า ตอนแรกผมใช้เบลล่า ละลายหายไปเลยครับ
境界など
แป๊บเดียว แล้วพอเอาควินมาควินยืนได้แล้วก็แต่ควินต้องใช้
人が勝手に決めたもの。
skill นะ เพื่อลด damage ที่ได้รับลงนะครับ
花はそれを知らないから、
แล้วก็ heal ไปด้วย
両眼で同じように咲き誇るのです。
ก็คือยืนได้ ช่วยได้เยอะมากๆ แต่นั่นแหละ ผมกลัวว่า จะอยู่ได้แป๊บเดียว ก็เลยไม่กล้าแนะนำนะครับ คือถ้าติดตอนช่วงเนี้ย ติดเอามาใช้ ผมว่าช่วยได้ แต่ก็ไม่ช่วยไม่มั่นใจว่าอนาคต
予言は
จะอยู่ได้นานไหมสำหรับควินนะครับ
嘘。
อาจจะมีแบบตัวใหม่เป็น
縛られた人は台本通りの人形を演じるだけ。
บรรพบุรุษตัวใหม่แท้งบรรพบุรุษตัวใหม่อะไรเงี้ยมา power creep อีกทีหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็เอาไปเล่น เอาไปลงเล่นในโหมดไต่หอได้แน่ๆนะเดี๋ยวผมพาไปลงด่านเนื้อเรื่องให้ดูว่า skill ทำงานยังไง ไปเจอกันตรงนั้นครับ ด่านเนื้อเรื่อง 15-4 นะครับ ซึ่ง แต้มห่างกับ ที่มันแนะนำ 20,000 ซึ่งเยอะเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวก่อน เปลี่ยนเป็นเบลล่าดีกว่า ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวหยิบ อย่างนี้ นะ
大切なもの
เอา auto ออกก่อน
全てを守りたい。
จะให้ดู นี่นะครับ จะร่าย skill แล้วก็ลด damage ของปาร์ตี้ที่ได้รับลงเนี่ยโดน damage ให้ดูลงโดนเบามาก ซึ่งถ้าไม่ได้ใช้ skill อยู่นี่
楽しんでちょうだい。
เลือดน่าจะหายไปเกินครึ่งหลอดนะ เดี๋ยวขอลองเล่นดูก่อนจะรอดไหมวะ
今宵
แต่ skill อยู่นานนะ 15 วิอยู่นานเอาเรื่องเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า damage ทีมเราไม่จัดพอนะครับ ก็คือเราไม่สามารถเคลียร์มอนได้เร็วพอเนี่ย สุดท้ายแล้ว ควินจะยืนไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะว่าโดน damage รัวๆ โดยเฉพาะช่วงที่ skill ไม่ได้เปิดอยู่นะ เนี่ยจะเห็นว่า ยิงไม่เข้าเลยนะครับ ถึงแม้จะใช้ไอโอนา ร่างลำโลกเอ้ยไม่ใช่ร่างลำโลกไอโอนาอะไรนะ เตือนการเวลาเป็นร่างบรรพบุรุษ ถึกมากไอ้มอน มันยิงไม่เข้านะ แล้วเพิ่งเห็นว่า
逆転する星、
ตรงนู้นมันก็ไล่อยู่
逆流する雨、かの時の姿をここに示せ。
น่าจะใช้กันตายไปแล้วด้วย
たっぷり楽しんでちょうだい。今宵
เพื่อไอโอนาตัวฮิวร่วงไปแล้วนะ ขอเร่งความเร็วหน่อยแล้วกัน นั่นแหละหายไปอย่างรวดเร็ว มันเคลียร์ไม่ได้ <laughs> ตัวมอนแม่งถึกมาก อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งละ ถ้ายืนไม่ได้เพราะมอนตีแรงโอเค ควินช่วยได้นะครับ แต่ถ้า ยืนแล้วยืนอีก damage เราไม่พอที่จะเคลียร์มอน มันก็จะอยู่ในสภาพนี้แหละ ตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ เพราะงั้นก็ค่อนข้างจะก้ำกึ่ง ลองตัดสินใจกันดูแล้วกัน ใครที่งบน้อยก็ข้ามไปก่อนได้ ผมคิดว่าข้ามได้ ยังไงก็น่าจะลงตู้ธรรมดา รอเปิดตอนตู้ธรรมดาก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ